เขาไม่ยอมทักมาถ้าเราอยากคุยก็ต้องทักไปก่อนนะครับ อ่ะเปิดก่อนได้เปรียบค่านะครับ ครูไม่แนะนำอะครับ มันต้องปรับ mindset กันใหม่ ถ้า เราต้องทักไปเองตลอดเนี่ยครับอันนี้เข้าข่ายของตายนะครับ โทรไปก่อนตลอดเข้าข่ายของตายนะครับ ทักไปก่อนเข้าข่ายของตายชวนคุยก่อนเข้าข่ายของตายครับ คือเขาต้องทักมาหาเราบ้างต้องโทรมาหาเราบ้างครับไม่ใช่เราจะต้องวิ่งไล่ตามเขาอย่างเดียวครับครูสอนไม่ได้ครับนะครูบอกตรงๆนะ ไอ้ mindset ที่ต้องวิ่งตามคนอื่น mindset ที่ต้องง้อคนอื่น mindset ที่ต้องขอโทษค่ะขอโทษครับผมขอโอกาสอีกครั้งหนูขอโอกาสอีกครั้งพี่พี่อย่าไปได้ไหมพี่อย่าหายไปได้ไหมคุณอย่าหายไปได้ไหมอยู่เพื่อผมเพื่อเพื่อลูกนะคุณอยู่กับผมหน่อยเถอะนะขอวิงวอนล่ะ mindset พวกนี้ครูสอนไม่ได้ครับ ครูไม่รู้ว่ามันต้องคิดยังไง ไม่รู้ว่าคือบอกไว้ก่อนว่าถ้าให้คุณเสียศักดิ์ศรีอันนี้ครูสอนไม่ได้ครับ แสดงว่าคุณเป็นเหยื่อสถานการณ์ตลอดแสดงว่าเราต้องเป็นทาสสถานการณ์ คุณเช็คกับทุกคนที่มาเรียนกับครูได้เลยว่าครูไม่เคยสอนให้ต้องง้อคนอื่นมีแต่คนอื่นต้องมาง้อคุณครับ นะครับ วิธีการคือเพิ่มคุณค่าของตัวเองครับและไม่ต้องวิ่งตามใครครับแต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้เพิ่มคุณค่าอันนี้ต้องวิ่งตามเหนื่อยแล้วครับ นะครับครูสอนครู ครูไม่รู้ว่ามันต้องคิดยังไงกับ mindset ที่เราต้องเป็นที่สองต้องเป็นรองยอมเขาตลอดเวลาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้จะโทรมาก็ ไม่มีที่ไปก็โทรมาพอมีที่ไปก็หายไปไม่มีเงินก็โทรมายืมแต่พอให้เงินก็หายไปพวกนี้ครับ mindset พวกนี้ครูสอนไม่ได้ครับ ถ้าสอนให้คุณเป็น under ครับครูสอนอย่างเดียวคือทำให้คุณเป็นนายสถานการณ์ เราต้องเป็นผู้เลือกครับ ไม่ใช่เป็นผู้ถูกเลือก อีกทีนะครับ ลูกศิษย์ครูคมต้องเป็นผู้เลือกครับ ไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกครับ นะครับประเภทร้องไห้เหมือนอารยานะครับโอ้เขาทำกับฉันอย่างนี้ชาวีทำไมทำกับอารยาอย่างนี้อารยาเศร้าอารยาเครียดอารยาอยากตายอารยาต้องกลายเป็นโรคซึมเศร้าอ่อนแอต่างๆครูสอนไม่ได้ครับ นะครับครูสอนไม่ได้ครับ ใช่ไหมครับ